กราบเท้าท่านอาจารย์ที่เคารพ จิต อยู่ที่ไหน เจตสิกอยู่ที่ไหน รูปอยู่ที่ไหน ธรรมะอยู่ที่ไหน ตั้งแต่เกิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้ จิตเจตสิกรูป และธรรมะอยู่ที่ไหน เป็นเราไหม พูดโดย ความเข้าใจทั่วไปก็คือเป็นเรา รูปก็เป็นเรา ผมขนเล็บฟันหนัง ทั้งหมด เราทั้งนั้นเลย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชาชื่อเป็นเราทั้งนั้นเลย อยู่ที่ไหน สภาพรู้ ที่เป็นใหญ่เป็นประธานทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่เราทั้งหมดเลย เมื่อไหร่ ขณะนี้ เมื่อไหร่ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ ก็มีแต่เรา โกรธก็เป็นเราไหมก็เป็น ดีใจเป็นเราไหมเป็น จำเป็นเราไหมเป็น พอใจเป็นเราไหมเป็น จงใจเป็นเราไหมเป็นทุกอย่างเป็นหมดเลย แล้วอยู่ที่ไหน ตั้งแต่เกิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้อยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่กายนี้ อยู่ที่ความเป็นเรานี้ กายก็เป็นของเรา จิตสภาพรู้ที่เกิดขึ้นนั้น ทั้งวันนี่วนเวียนอยู่ทั้งตาหูจมูกลิ้น กายใจ ก็เป็นเราเรารู้ สภาพที่เกิดกับจิตที่เรียกว่าเจตสิกก็เป็นเราอีกก็เกิดที่นี่ สรุปว่า ทั้งหมดด้วยความเป็นเรา เป็นเราตั้งแต่เริ่มต้นจากผิวหนังจดเยื่อในกระดูกตั้งอยู่ในหัตถ์ไทยไม่คิดว่าเป็นเราก็เป็นเรา เพราะไม่คิดนั้นก็เป็นเราไม่คิด นี่คือสิ่งที่ทำให้เราจะต้องเกิดแก่เจ็บตายเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่ตลอด แต่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านี้ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นความจำ จะเรียกว่าเป็นสัญญาก็ตาม ก็เป็นเจตสิก ใส่ชื่อเข้าไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต เมื่อเป็นเจตสิกแล้วเป็นเราไหม ถ้าคิดว่าเป็นเราก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเจตสิกไง หนำซ้ำเจตสิกที่จำเกิดขึ้นแล้วก็ดับอีก เมื่อดับแล้วเป็นเราไหมก็ไม่ใช่อยู่ดี ถ้าเป็นเราอยู่ก็ผิด แล้วในส่วนที่ เห็น ที่บอกว่ารู้แจ้ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เห็น ทั้งวันเนี่ยรู้แจ้ง รู้แจ้งนั้นเป็นเราไหมถ้าเป็นเรารู้แจ้งก็ไม่ใช่อีกเพราะว่านั่นนั่นคืออะไรก็คือ เป็นสภาพรู้ที่เรียกว่าจิต เขารู้แจ้ง เมื่อเป็นจิตแล้วจะเป็นเราอย่างไร เมื่อเป็นจิตที่รู้แจ้งแต่ละทางนั้นเกิดแล้วก็ดับแล้วจะเป็นเราได้ยังไง ก็ไม่เป็นเราถ้าเป็นเราก็ผิด ถ้ารู้ว่า จำ เป็นเจตสิกซะแล้ว เกิดแล้วก็ดับแล้ว ไม่เหลือแล้วว่างเปล่าแล้วคือขณะไหนคือขณะเดียวนี้ ถ้ารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้อารมณ์เหล่านั้น ก็เป็นสภาพรู้ ที่เรียกว่าจิต นำซ้ำเกิดแล้วก็ดับแล้ว แม้รูปเป็นที่เกิดของจิตกับเจตสิกนั้นนี่ จะเป็น กลุ่มต่างๆก็ใส่ชื่อเข้าไป จักขุทัศกกลาป เกิดขึ้นมาอันนั้นก็จะเป็นวัตถุที่เกิดของจิตอ้าวเป็นจักขุวัตถุก็ว่าไป แม้รูปอันนั้นก็ดับเช่นเดียวกัน สิบเจ็ดขณะของจิตที่ดับรูปเหล่านี้ก็ดับ ก็ไม่เหลืออยู่ เมื่อเป็นรูปเสร็จแล้วจะเป็นเราได้ยังไงเพราะเขาก็เป็นสภาพที่ไม่รู้ เมื่อเป็นรูปที่สภาพที่ไม่รู้แล้วเขาเกิดแล้วก็ดับด้วยซ้ำ แล้วจะเป็นเราได้ยังไง ถ้ารู้อย่างนี้ก็คือรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีเราหรอก จิตเจตสิกรูปก็เป็นชื่อ เป็นสภาพให้เข้าใจเฉยๆว่าเป็นอย่างนั้นความเป็นอย่างนั้นของเขาก็คือความเป็นจริงเป็นจริงก็คือเป็นธรรมะธรรมะก็คือสภาพที่ไม่มีเรา เขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆก็ไม่มีในสิ่งที่ไม่มีนั้น ทำไมจึงว่าไม่มีในสิ่งที่ไม่มีเพราะว่ามันไม่มี ทำไมไม่มีเพราะมันเกิดดับแล้ว ถ้าเกิดดับแล้วมันจะอยู่อย่างเดิมไหมก็ไม่อยู่อย่างเดิมก็เปลี่ยนไปแล้วจากเดิมฉะนั้น เมื่อไม่มีเมื่อเปลี่ยนไปจากเดิมทุกๆขณะนั้นก็ย่อมว่างเปล่า ในความว่างเปล่าจะมีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนได้อย่างไร ถ้ายังเป็นเราอยู่ก็ผิดท่านเรียกว่าไม่รู้ไม่รู้ก็เรียกชื่ออีกว่า โมหะนะ เรียกชื่ออีกซ้ำเข้าไปอีกว่าอวิชชานะคือความไม่รู้ ไม่รู้อะไรล่ะไม่รู้ว่า เกิดและก็ดับ ไม่รู้ว่าแปรเปลี่ยนไป ไม่รู้ว่า ไม่มีเรา นี่คือถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็ใส่ชื่อเข้าไปอีก ที่บอกว่าปัญญาคือรู้จริง หรือรู้ทั่วทั่วอะไรทั่วทั้งสิ่งที่เกิดและดับทั่วทั้งสิ่งที่บอกว่าเป็นนามสภาพรู้สองอย่างจิตกับเจตสิกที่ว่าเป็นรูปก็คือสภาพที่ไม่รู้ ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชาใส่ชื่อเข้าไป ถ้ารู้ทั่วทุกทางขณะเดี๋ยวนี้ทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดนั้นว่ามันว่างเปล่า ทำไมมันว่างเปล่าที่ว่างเปล่าก็เพราะว่ามันว่างเปล่า ทำไมจึงว่างเปล่าก็เพราะว่ามันแปรเปลี่ยนไปแล้ว ทำไมแปรเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามันเกิดดับทุกขณะมีใครไหมที่มีอำนาจเหนือจากนี้ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ยังไม่ อุบัติขึ้นในโลกแล้วยังไม่ตรัสรู้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างนี้คือว่างเปล่าทุกขณะ แม้พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงตรัสรู้ความจริงว่าเป็นเช่นนี้แหละ ที่เรียกว่าธรรมนิยามความแน่นอนแห่งความเป็นจริงของความว่างเปล่าไม่มีเรานี่แหละแต่ละหนึ่งคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้และเดี๋ยวนี้นี่แหละ คือความจริงที่เป็นธรรมนิยาม คือความแน่นอนแห่งธรรม แม้พระองค์จะล่วงไปแล้วไม่มีคำสอนเหลืออยู่ เมื่อสิ้นสุด พระพุทธศาสนาที่จะปรากฏในโลกนี้แล้วก็เป็นเช่นนี้แหละ ก็คือความจริงอย่างนี้แหละในความจริงอันนี้จะไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเลย นี่เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปัญญา รู้ความจริง หรือรู้ธรรมะ หรือรู้ทั่วตอนไหนก็ตอนนี้ถ้ารู้อย่างนี้ก็คือ พุทธะความรู้ความเข้าใจนั้นเกิดขึ้นที่จิตละอะไรละความไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าไม่มีเรา ความรู้เกิดขึ้นแม้นิดนึงก็ชื่อว่าเป็นมรรคหรือเป็นทางเพราะอะไรเพราะว่า ดับความไม่รู้ได้แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นั่นก็เป็นสิ่งที่สะสมที่มีกำลัง เกิดขึ้นในขณะจิตเดียวนี้เมื่อจิตดับไปก็สืบต่อในขณะจิตต่อไปอย่างเป็นระเบียบไม่สับไม่สน เป็นเช่นนี้ เมื่อมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเกิดดับสืบต่อกันไปในกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่าไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนมีแต่ความว่างเปล่าเหมือนอากาศอย่างนี้ เกิดขณะใดก็ว่างเปล่าขณะนั้นเพราะว่าดับไป เกิดเท่าไหร่ก็ ตายเท่านั้นคือดับเท่านั้นหมดเท่านั้นหายเท่านั้นสิ้นไปเท่านั้นไม่เหลืออยู่เท่านั้นคือในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ ถ้าอย่างนี้นั้น ความเข้าใจอันนี้ เป็นอารมณ์หรือ การรู้สภาพที่เป็นจริง ในขณะนั้นของจิตที่เกิดขึ้นแล้วก็สะสมในขณะจิตต่อๆไป สืบต่อในขณะจิตต่อๆไปแล้วก็ดับ มีกำลังเช่นนี้ อย่างที่สุด เรียกว่าเป็นปกติของจิต จากขณะจิตหนึ่งสู่ขณะจิตหนึ่งตามลำดับอันนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายกำลังสะสมอยู่เดี๋ยวนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นสภาวะที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเนี่ย พระธรรมทั้งหมดพระธรรมทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงนั้นจะรวมลงในขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่เป็นจิตเจตสิกรูป และชื่อทั้งปวง เมื่อสภาวะที่ถูกชื่อห่อหุ้มอยู่นั้นคือสภาวะที่เป็นความจริง ที่เป็นปกติได้แก่กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เราสะสมกันมาอันนี้จะมีกำลัง และแม้ พบต่อไป ชาติต่อไปมาฟังอีกก็เข้าใจได้ดีขึ้นง่ายขึ้นเหมือนกับภพนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ว่าบางท่านสะสม ที่เป็นปกตินี้ มาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสามปีห้าปีหรือสะสมเมื่อ วันนี้หรือเมื่อวานนี้ท่านก็เป็นอุปนิสัยที่สะสมที่มีกำลังนั้นๆเนี่ย ทำให้เป็นที่พึ่งได้คือดับความไม่รู้ได้ตามลำดับนั่นคือความรู้เกิดขึ้นก็เป็นมรรคเป็นทางที่จะดับ ความไม่รู้ที่เราเคยไม่รู้มา ในอดีตนี่คือคุณของพระธรรม ที่จะเกิดขึ้นที่ไหนที่จิตของท่านเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สะสมที่จิตของท่านและสะสมในขณะจิตต่อๆไป ก็จะเป็นประโยชน์เป็นคุณในการที่จะดับทุกข์ในวัฏฏะทั้งปวงได้